เมื่อช่วงที่แล้วคุณน้ำหอมเลือกตัดคุณเต้ออกเพราะคิดว่าคุณเต้สถานะมีเจ้าของการตัดสินใจครั้งนี้จะถูกต้องอีกครั้งหรือไม่เราไปลุ้นกันเลยครับ
ขวาเดินแบบบาร์โฮสเดินแบบบาร์โฮสดิ
เดินบาร์โฮส บาร์โฮส character ลงมา character มา
สะดุดกระโปรง
โอเคนะครับ
กระโปรงยาวอ่ะ
โอเคนะครับ
จะตรงนี้ครับ
ลำดับต่อไปผู้ทรงคุณวุฒิทั้ง3จะทำการเลือกลูกบอลสถานะส่งให้กับเจ้าหน้าที่ พร้อมแล้วจะทำการออกสถานะของคุณเต้
เชิญล้วงได้เลยค่ะ
ด้านนี้ครับ
ไอ้ผิดด้าน
อย่าล้วงผิดครับ ส่งเลยครับ
ขอบคุณครับ
ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ทรงคุณวุฒิทั้ง3ท่านคุณตั้มวราวุธคุณเบสคำสิงห์และคุณมะตูมเตชินครับ
เชิญเลยครับ เชิญเลยครับ เชิญเลยครับ
และลำดับต่อไปจะเป็นการประกาศสถานะของคุณเต้ และสถานะของคุณเต้ก็คือ
มีเจ้าของ
เฮ้
ไม่
ย
มองหญิง
ใช่ไหม
ไม่ใช่
เรียบร้อย
ไม่ใช่
เรียบร้อย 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 ไม่น่าเชื่อตัดออกคนที่สองครับคุณเต้ไม่มองหญิง ไม่น่าเชื่อนะเมื่อกี้จังหวะที่ทุกคนเลือกอ่ะรอบแรกทุกคนเลือกด้วยตัวเองอ่ะถูกหมดแต่มาครั้งนี้พอคอยตามมาตูมก็ไม่มีใครทายถูกเลยอ่ะดิ
แย่จังเลยนะฮะ ที่ต่อให้แกล้งยังไงหนุ่มโสดก็ยังไม่หลุดออกมา
โอ้ย โอ้มีแฟนหรือยังครับคุณเต้ครับ
มีแล้วครับ
มีแล้วเขาแฟนมานานหรือยังฮะ
ใช่ครับ ปีกว่าแล้วครับ
อะไรทำให้เราปิ๊งปังกับเขาได้
คือเต้กำลังวอร์มร่างกายอยู่เขาวิ่งผ่านแล้วเหมือนมันจะมีอะไรบางอย่างตาเรามันเหมือนมองกับมองตากันปุ๊บแล้วมันรู้สึกว่าเนี่ยแหละคนนี้แหละใช่เลย
อุ้ย spark เลยนะฮะแฟนเราน่ารักยังไงบ้างครับ
ใช่ครับ ใช่ เป็นคนที่ชอบปลูกต้นไม้ครับแล้วทีเนี้ยสิ่งที่เขาชอบทำคือ ชอบปลูกดอกกุหลาบจะชอบตัดมาให้เรา ก่อนนอนอันนี้ครับแล้วก็มีการแบบ
โอ้ย
ต้องหอมจูบหน้าผากก่อนนอนครับแบบว่าไม่งั้นนอนไม่หลับใช่ถ้างอนกันก็จะไม่จูบอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอ
เขา
้
จัดให้วันละกี่ดอกครับ
อ๋อหลายดอกเหมือนกันครับ
ดอกไม้อะแหละ
อ๋อ
ดอกไม้ครับดอกกุหลาบ
ดอกไม้อะแหละนะฮะมีอะไรจะบอกเขาผ่านรายการเราไหมฮะ
ครับผม
อ๋อก็ เป็นห่วงเสมอครับไม่ว่าเขาชอบขับรถทางไกลเลยฮะแล้วเราอยู่คนละจังหวัดก็ ถ้าในอนาคตถ้า ก็ยังอยากแบบสร้างครอบครัวด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับจดทะเบียนสมรสอะไรด้วยกันตามถูกต้องตามกฎหมายครับ
ก่อนจากกันไปขออีกหนึ่งคำถาม จริงไหมที่คุณเป็นแฟนคลับของคุณนิววงศกรครับ
จริงครับ
เป็นมานานหรือยัง
จริงๆเต้ชอบ พี่นิวตั้งแต่ป.3 จนตอนนี้ทำงานแล้วหลายปีแล้วเหมือนกัน
ป.3แล้วพี่
สะเทือนใจมาก
จนเขาทำงานแล้วเนี่ย
ไหนตั้งแต่เรื่องไหนติดตามแต่เรื่องไหน
กาสานาคาครับ
โอ้โหเรื่องแรก
ใช่เรื่องที่ต้องเราก็ชอบพี่นิว
ขอบคุณครับ
เสมอมาเลยครับชอบมาก
ชอบเพราะอะไรชอบเพราะอะไร ชอบเพราะอะไรชอบเพราะอะไร
ว่าพี่นิวแบบตรงเทสเราเลยครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ
วันนี้สมใจแล้วนะ
สมใจแล้วครับใช่
ได้กอดพี่นิวด้วยเห็นบอกว่ามาตอนต้นไม่กล้าสบตาเลย
ใช่หลบตาอยู่คนเดียวครับคือหลบตาพี่นิวคนเดียว
มีอะไรจะบอกพี่นิวไหมฮะ
อ๋อก็ เป็นแฟนคลับเสมอนะครับพี่นิว
ขอบคุณครับ
ใช่
พี่นิวมีอะไรอยากจะบอกน้องไหมฮะ
ก็ยินดีด้วยนะครับกับความรักที่น่ารักนะครับแล้วก็ขอให้ รักกันนานๆแล้วก็ ถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็อยากให้เห็นวันที่เขา จดทะเบียนสมรสนะครับแล้วก็สร้างครอบครัวด้วยกันแค่ผมนึกภาพตามก็
มันก็อดยิ้มไม่ได้แล้วนะ
มันดูมีความสุขมากๆแล้วยินดีด้วยครับยินดีด้วยครับ
เอาก่อนจากกันไปกอดอีกสักทีฮะ
ได้
ขอเสียงปรบมือกับคุณเต้ครับ เราตัดชายหนุ่มไป2ท่านนะฮะทั้งสองท่านสถานะเดียวกันเลยคือไม่มองหญิงนะฮะแน่นอนยังไม่มีชายหนุ่มที่มีสถานะมีเจ้าของปรากฏตัวมาเลยครับฉะนั้นใน3ท่านที่ยืนอยู่ตรงนี้นะฮะต้องมีคนที่มีสถานะมีเจ้าของซ่อนตัวอยู่อย่างน้อย1คนด้วยกันจับโกงพวกเขาให้ได้นะฮะเริ่มต้นจากคนแรกคุณฟิล์มครับก้าวมาข้างหน้าครับ และเบาะแสของคุณฟิล์มก็คือ นางเอก อยากรู้ต้องถามมาถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับ
หมายความว่ายังไงครับนางเอก
ผมเคยมีแฟนเก่าเป็นนักแสดงครับ
โอ้
ใช่แล้วต้องเลิกกันไป
ใครอยากใครอักษรย่อเร็วๆอักษรย่อเร็วๆ
เดี๋ยวแล้วต้องเลิกกันไปแล้วไง
เราต้องเลิกกันไปครับเพราะว่าช่วงนั้นผมเปิดสาขาใหม่อีกสองสาขาทำให้ไม่มีเวลาได้เจอกันแล้วก็ต้องตัดสินใจเลิกกันไปแต่ก็ไม่รู้ว่า เขาเลิกกันเพราะเหตุผลนี้หรือเปล่า
โอ
ทุกวันนี้เขายังอยู่ในว้งการไหมฮะ
เป็นวงการนักแสดงละครเวทีครับ
อ๋
อ๋อ
ใช่
อ
คุณโสดมานานหรือยังนะครับ
หนึ่งปีครับ
1 ปีครับ
มีคนคุยล่าสุดตอนไหนคะ
ตั้งแต่เลิกกันไปก็ไม่ได้คุยกับใครเลยครับเพราะว่าต้องดูแลสาขาอย่างเดียว
ต้องดูแลสาขา
แล้วตอนนี้คุณพร้อมที่จะมีความสัมพันธ์แล้วเหรอครับ
ตอนนี้ทุกอย่างลงตัวแล้วครับ
ตอนนี้ทุกอย่างลงตัวแล้วครับ
ทำไมถึงตัดสินใจว่าพร้อมตอนนี้
มันก็คิดว่าถึงเวลาที่แบบ ต้อง มีคน มีหวานใจอะครับ
ถึงเวลาที่ต้องมีแฟนแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับเชิญนะ
แล้วทำไมฟิล์มถึงเลือกตัดสินใจมารายการรู้ไหมใครโสดครับ
เพราะว่า อยากมีหวานใจครับ
อยากมีหวานใจฮะเชิญครับ
ที่บอกว่าอยากมีหวานใจจริงๆก็ไม่ต้องรอมารายการนี้ก็ได้คือเราก็หาเลยก็ได้ทำไมเราไม่หา
คิดว่าที่นี่คงหาได้ถูกสเปคครับ
โอ้เชิญนะ
ถ้าฟิล์มจะแนะนำเมนูกาแฟให้กับน้ำหอมสักหนึ่งเมนูคุณจะเลือก หวานน้อยหรือหวาน 100% คะ
ถ้ากาแฟให้หวานน้อยแต่ถ้าความรักให้ 100% ครับ
แล้วมองตาด้วยแล้วมองตาด้วยแล้วมองตาด้วย
เชิญนะ
คุณว่าข้อดีที่คุณน้ำหอมเขาควรจะเลือกคุณน่ะมันคืออะไร
ผมคิดว่าผมเป็นคนไม่เจ้าชู้ครับ แล้วเป็นคนที่อยู่ด้วยแล้วสบายใจครับ
ไม่เจ้าชู้อยู่ด้วยแล้วสบายใจครับเชิญครับ
ชอบอะไรมากที่สุดในตัวของน้ำหอมครับ
ชอบรอยยิ้มเขาครับ
ชอบรอยยิ้มเขาครับ
อะไรคือสิ่งที่ให้อภัยไม่ได้เลยสำหรับเรา
การโกหกและนอกใจครับ
โกหกและนอกใจครับเชิญครับ
ถ้าวันนี้ขอหนึ่งประโยคอยากจะพูดแบบมัดใจคุณน้ำหอมคุณจะพูดว่าอะไร
คุณน้ำหอมยิ้มน่ารักมากเลยครับ
เชิญครับ
คุณคิดว่าคุณมีข้อดีอะไรที่สามารถเอาชนะไลออนและเต้ยได้ในวันนี้
คือผมคิดว่าผมไม่เจ้าชู้ละหนึ่ง และให้ใจเขาได้ 100% ครับ
โอ้
แล้วถ้าเกิดว่าเขายังไม่ 100% จะทำยังไงให้เขาได้ 100% เท่ากันคะ
ก็พิสูจน์ให้เขาดูไปเรื่อยๆครับ
พิสูจน์ไปเรื่อยๆครับเชิญฮะ หมดเวลาครับประจำที่ฮะ
ตอบแบบ
ดีนะ
ท่านต่อมาคุณไลออนก้าวมาข้างหน้าครับ และเบาะแสคุณไลออนก็คือ โกหกว่าโสด อยากรู้ต้องถามเริ่มฮะ
หมายความว่าไงครับไลออนโกหกว่าโสด
แฟนเก่าผมได้มีโอกาสไปเวทีประกวดหนึ่งครับแล้วก็เขาต้องโกหกอะครับเขาจำเป็นที่ต้องโกหกแล้วทีนี้ผมก็เข้าใจได้แล้วทีนี้
โกหกว่า
ต้องโกหกว่าโสดครับ
อ๋อ
วันนี้มากับใครคะ
มาคนเดียวครับ
มาคนเดียวครับ
เราเคยนอกใจแฟนไหมครับ
ไม่เคยครับ
ไม่เคยครับ
เรื่องที่เล่าเนี่ยผ่านมานานยังครับ
7-8 เดือนครับ
7-8 เดือนครับ
เวลาฟิตเนสแฟนต้องไปรอไหมคะ
ไม่ครับ
ไม่ครับ
คุณไลออนมีความคิดเห็นอย่างไรกับประโยคที่ว่ารักแท้เกิดขึ้นได้กับทุกเพศทุกวัยครับ
เห็นด้วยครับ
เห็นด้วยครับ
แค่นี้เลยฮะความคิดเห็นคุณทำไมมันน้อยจังครับ
ใช่ครับก็เห็นด้วยฮะเชิญครับ
ถ้าให้ดูน้องน้ำหอมเนี่ยครับถ้าเกิดเขาเป็นลูกเทรนคุณสิ่งที่คุณจะต้องแก้ไขในรูปร่างเขาคือส่วนไหนครับ
เขาค่อนข้างจะดูดีอยู่แล้วครับผมก็แค่พัฒนาให้เขาแข็งแรงขึ้นก็พอ
เชิญครับ
ผมเชื่อว่าคุณต้องเคยมีผู้หญิงมาจีบเวลาผู้หญิงมาจีบคุณแพ้ทางผู้หญิงแบบไหน
ไม่มีครับ
ไม่มีฮะไม่มีผู้หญิงมาจีบครับ
แต่ตุ้มเชื่อว่าไลออนต้องมีผู้ชายมาจีบด้วยอันนี้ปฏิเสธไม่ได้เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
คุณแพ้ทางผู้ชายแบบไหนครับ
ไม่ได้แพ้ทางผู้ชายครับ
ไม่ได้แพ้ทางผู้ชายครับเชิญนะ
คุณกับแฟนคุณอะ เคยดูรายการนี้ไหม
แฟนเก่าปะครับ
แฟนเก่าปะครับ
ก็ไม่รู้แฟนไหนไม่รู้อ่ะเคยดูรายการนี้เปล่าผมถามก็
เคยดูไหมฮะ
ไม่น่าจะเคย
ไม่น่าจะเคยมั้งครับเชิญครับ
อยากรู้ว่าอาทิตย์หนึ่งว่างกี่วันฟิตเนสกี่วันจะมีเวลาให้พี่น้ำหอมไหมคะ
เหลือเฟือครับผมสามารถไปรับไปส่งได้มีเวลาให้มากมายเลยครับ
แล้วถ้าวันนั้นคุณนัดลูกเทรนแล้วต้องมีนัดกับน้ำหอมด้วยคุณจะเลือกอะไรครับ
เออ ถ้านัดชนกันนะทำยังไง
ถ้าสมมติว่านัดคุณน้ำหอมแล้วผมก็ต้องไม่นัดเทนสิครับ
คุณมีขี้แมงวันที่หน้าผากใช่ปะ
ใช่ครับ
นอกเหนือจากในร่างกายคุณมีขี้แมงวันตรงไหนอีกไหมครับ
อยากรู้ขนาดนั้นเลย
ตอบไปดิ ผมมีสิทธิ์ถามอ่ะคุณก็ต้องตอบ
ผมก็ไม่ได้ใส่ใจขนาดนั้นนะ
ไม่ได้ใส่ใจขนาดนั้น
อ๋อกูขอโทษแล้วกัน
ทำไมใน3คนนี้ทำไมน้ำหอมต้องเลือกคุณครับ
ผมโสดครับ
นี่ หมดเวลาประจำที่ครับ
ไวเกิน
ท่านสุดท้ายครับคุณเต้ยก้าวมาข้างหน้าครับ และเบาะแสคุณเต้ยก็คือ ผ้าปูตึง อยากรู้ต้องถามเริ่ม
หมายความว่ายังไงครับคุณเต้ยผ้าปูตึง
อ๋อคือปกติได้เป็นคนที่ชอบนอนใส่ใจกับการนอนครับก็เลยชอบนอนผ้าปูที่มันตึงครับ
อ๋อเนียบๆชอบนอนผ้าปูตึงๆครับเจอนะ
มีแฟนล่าสุดตอนไหนคะ
แฟนเกือบ5 ปีที่แล้วครับ
5 ปีที่แล้วครับ
แล้วระหว่าง5 ปีที่ผ่านมานี่มีคนคุยไหมครับ
มีครับ
มีครับ
เล่าเรื่องความเนี้ยบของเราให้ฟังหน่อยนอกจากผ้าปูตึงแล้วเรารู้สึกว่าเรามีอะไรที่มันรู้สึกว่าเราเป็นคนเยอะเรื่องนี้
ก็เป็นคนชอบทำงานบ้านครับ แบบว่าชอบจัดของอะไรให้มันอยู่เป็นที่เป็นทางอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เวลากินข้าวหรืออะไรเงี้ยคือแบบต้องล้างจานทันทีครับจะไม่ทิ้งไว้อย่างนั้นนะ
กินข้าวเสร็จต้องล้างจานทันทีครับไม่ทิ้งจานไว้ครับใช่ครับ
ขอสเปคผู้ชายที่คุณชอบมา3ข้อครับ
ไม่ได้ชอบผู้ชายครับ
เวลาไปเต้นกับใครคะ
ก็มีเพื่อนที่มีกลุ่มเพื่อนที่ไปเต้นด้วยครับก็จะที่เห็นจากคลิปก็จะมีแบบเพื่อนมาจอยด้วย
ผู้หญิงกับผู้ชายเยอะกว่ากันคะกลุ่มเพื่อน
50-50 เลยครับ
50-50
แนวเพลงที่คุณชอบเต้นเป็นเพลงแนวสไตล์ไหนครับ
คือถ้าในอุตสาหกรรมของ K-pop เนี้ยเขาก็จะชอบเป็นแนวแบบ EDM อะครับ
EDM อะ
Electronic Dance Music ครับเป็นเพลงแบบว่าหนักๆหน่อยครับ
เพลงหนักๆ EDM หนักๆครับเชิญครับ
แล้วที่คุณบอกว่าอาชีพคุณงานยุ่งกิจกรรมคุณเยอะแล้วตอนนี้คุณพร้อมที่จะมีความสัมพันธ์มีเวลาให้เขาเหรอครับ
พร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้วครับ
ถ้าเกิดคุณรักการเต้นมาก แต่แม่ของน้ำหอม
อุ้ย
ค่อนข้างที่จะไม่เห็นด้วยกับการให้น้ำหอมคบกับผู้ชายที่ต้องเต้น คุณมีท่าแดนซ์อะไรที่สามารถเอาชนะใจผู้ใหญ่หรือสามารถโน้มน้าวครอบครัวนี้อย่างไรบ้างครับคุณเต้ย
เต้นยังไงให้โน้มน้าวใจแม่แฟนครับ
ก็คงถ้าเกิดว่าเขาไม่ชอบการเต้นเราก็คงไม่ควรจะเต้นให้เขาดู
ก็ถูกอ่ะ
จะเต้นให้ดูทำไมเขาไม่ชอบอ่ะ
ก็อาจจะหงุดหงิดกว่าเดิม
ใช่
แล้วคุณจะเอาชนะใจยังไงเอาชนะใจคุณแม่ยังไงจะพูดยังไงกับคุณแม่
คืออย่างน้อยก็คือเราอาจจะต้องแบบหาทางออกตรงกลางนะครับอย่างเช่นว่าแบบว่าเอ้ยคุณแม่ไม่ชอบอะไรหรอแบบหรือว่ามันอาจจะทำให้ภาพลักษณ์มันดูแย่หรือเปล่าอะไรเงี้ย คืออาจจะต้องเป็นการแบบหาทางออกอะครับก็คืออย่างน้อยก็คือ เรื่องการเต้นมันก็เป็นสิ่งที่เต้ยชอบก็ไม่อยากจะทิ้งมันไปแต่ขณะเดียวกันเต้ยก็ไม่อยากที่จะปฏิเสธกับความคิดเห็นจากของคุณแม่เหมือนกันเนี่ย
หาตรงกลางหาตรงกลางฮะเชิญครับ
ผมว่าผมไม่ใช่คนแรกที่มองว่าคุณอาจจะเป็นไม่มองหญิง
อุ้ย
คุณน่าจะเคยมีคนทักมาแล้ว
เจอคนมองว่าไม่มอง
คุณรับมือยังไงหรือคุณบอกกับเขายังไง
ก็ส่วนใหญ่จะมาในรูปแบบเพื่อนร่วมงานใช่ไหมครับเราก็ต้องบอกเขาตรงๆนะครับว่าเราแบบเราเป็น
ฮะ
straight นะอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะสุดท้ายแล้วเขาก็เป็นเพื่อนที่ดีครับ
ครับเชิญครับ
โสดมาตั้ง5 ปีแล้ว
หมดเวลาฮะประจำที่ครับ
ยากมากคนนี้ยากมากคนนี้ยากมาก
ยากมาก
งานง่ายมาถึงแล้วจ้ะน้ำหอมไม่ต้องเอาออกเอาเข้ามาสู่ครอบครัวของเราได้แล้ว
ใช่
เปิดที่คนแรกเลยฟิล์ม
ความหล่อนำทางเท่านั้นค่ะ
ยังไงเบนเล่าไปสิ
เออ
เดี๋ยว
อยากทำให้มันเกิดไวรัล
จริงๆเราไม่ต้องคิดอะไรเยอะเราเห็นเราชอบไม่ต้องคิดเยอะถ้าชอบเอาเลย
อืม
มีแฟนไม่มีแฟนเราไม่รู้เราไม่รู้ตอนนี้เรารู้แค่ว่าเอ้ยเราชอบเขาตอนนี้เราชอบเขาเราเลือกกันเลย
อยู่ปัจจุบัน
แต่ขอยั้งน้ำหอมนิดนึงนะผู้หญิงทุกคนอะเวลาเจอผู้ชายพูดว่าข้อดีของผมคืออะไรผมไม่เจ้าชู้จริงๆอะคุณสมบัติการไม่เจ้าชู้ไม่ใช่คุณสมบัติที่ดีมันเป็นคุณสมบัติปกติลูก
ที่เรียกว่าข้อดี
ที่ควรจะต้องเป็น
ใช่มันคือพื้นฐาน
มันเบสิคลี่อยู่แล้ว
แต่พอเขาย้ำเยอะๆอ่ะมันเหมือนกับว่าเอ๊ะเขาบอกคุณน้ำหอมหรือว่าเขาบอกคนที่บ้านบอกว่าวะ
เหมือนเห็นตัวเองฮะ
แต่ก็คุ้มที่จะเสี่ยงนะคนเนี้ย
ใช่
ถูก
น่าเสี่ยงมาก
ฟิล์มมาคุ้ม
เดี๋ยวเราจะพลาดใช่
ส่วนไปต่อที่คนที่เรารู้สึกว่ากำกวมมากก็คือไลออนคือจริงๆอ่ะตรงว่าไลออนกวนตีนนะฮะ
อืม
แพรวพราวแพรวพราวด้วย
เป็นคนที่แพรวพราวระดับหนึ่งแต่ไม่รู้
แพรวพราวเลย
แต่ตอนตอบคำถามเขาดูตอบสั้นๆเพื่อให้มันจบไวอ่ะ
ทำไมรู้สึก ใช่ คือเหมือนเขาพยายามตอบเพื่อไม่ให้ไปเกิดประเด็นแตกตาย
ไม่ขยายความ เออ
อืม
ฉลาดไลออนเป็นคนที่มีวาทศิลป์ในการตอบคำถามสูงระดับหนึ่งเลยเหมือนกันนะ
ซึ่งเป็นอันเนี้ยไอ้พวกพูดแพรวพราวอะไรแบบเนี้ยมันเป็นกลิ่นของความเจ้าชู้เยอะเหมือนกันนะ
ถูกคือ
อาชีพเขาไง
ถูกต้อง
เทรนเนอร์อืม
คือสำหรับตูมอ่ะ ในบรรดา มีเจ้าของยังไม่ได้หลุดออกมาถ้าตอนนี้ใครดูเป็นสีแดงที่สุดตูมให้ไลออนเพราะการตอบคำถามของเขาอ่ะมันเป็นการตอบแบบไม่ได้เชิงปิดว่าตัวเองโสด 100% ด้วยนะแต่มันจะมีอันนึงที่บอกว่าข้อดีของคุณอะไรผมโสดครับ
มันเร็วไปอ่ะ
คือรีบพุ่ง
อันนี้เร็ว
พี่รีบพุ่งตอบมาเลยคือกะให้รู้ให้ได้ว่าเนี่ยฮุกเด็ดของฉันคือโสดอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนเตรียมมาแต่บ้านอ่ะเหมือน
หรือว่า
เนี่ย
เตรียมมาแต่บ้านเลยอ่ะ
รู้ว่ารายการหาคนโสดก็เลยพุ่งเลย
อืม อืม
นะฮะส่วนคนสุดท้ายคุณเต้ยโขงเขาเหมือนขี่ม้าขาวมาเหมือนมามืดไปอ่ะ
เออ
มันอะไรก็แบบถูกทุกข้อถูกทุกข้อถูกทุกข้อไปหมดเลยตั้งแต่เปิดตัวมายัน VTR ยันแบบทดสอบยันตอบคำถามอ่ะมันจะเพียบพร้อมอะไรขนาดนั้นวะ
แต่พอถึงตอนตอบคำถามอะท่าทางเขาเริ่มออกนะ
ถูกและตูมรู้สึกว่าจริตจีบปากจีบคอเขามือไม้มันจะมีแบบว่า
มือไม้มันเยอะไปไหมอะ
activity บางอย่าง
มันธรรมชาติด้วยอ่ะ <laughs> สิ่งที่ออกมามันแบบ
หรือเป็นผู้ชายสำอาง
แต่เขาก็ดูไม่ได้ปิดบังเลยนะ
อะไรอย่างนั้น
ไม่ดูปิดบังไม่ดูปิดบัง
เขาออกท่าออกทางแบบชัดเจนมากเอาอย่างนี้พี่ว่านะสุดท้ายแล้วอะถ้าทั้งเต้ยทั้งฟิล์มเนี่ย
โสด
มันต้องเสี่ยงทั้งคู่อะ
อ่ะถูก
หนูเลือกคนที่หนูชอบที่สุดดีกว่า
ใช่
เออ
แล้วนะฮะ เป็นยังไงบ้างครับน้ำหอมครับปรึกษากูรูรู้สึกไงบ้างครับ
ก็ รู้สึกว่าพี่ๆกูรู เชียร์ทุกคน
อ้าว เหรออ่ะงั้นเราเลิกได้เลยฮะ
เห็นไหมล่ะมองตาก็รู้แล้วเราเป็นผู้หญิงเหมือนกัน
เห็นไหม ทายผิดยังไงสุดท้ายสาวโสดก็เชื่อกูอยู่ดี
<laughs> เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่าสุดท้ายแล้วคุณจะเลือกใครนะครับแต่อยากจะคุยกับเรื่องราวของคุณนิดนึงเห็นบอกว่าคุณเป็นคนจริงจังกับความรักมาก
ใช่ค่ะ
เห็นว่ามีผู้ชายหนุ่มๆมาจีบตามโซเชียลเหมือนกันแต่คุณไม่สนใจเลย
ก็มีคุยแต่ว่าถ้าเห็นว่าเขาไม่จริงจังอะค่ะก็จะไม่คุยต่อ
ความคิดที่รู้สึกว่าอยากจะจริงจังกับความรักนี่มีมาตั้งแต่เด็กเลยหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะใช่
ไม่ที่ต้องถามเพราะอะไรบางเด็กบางคนจะรู้สึกว่าเอ้าวัยฉันเป็นวัยที่เฮ้ยฉันกำลังค้นหาความรักมันจะยาวนานหรือไม่ได้สนใจหรอกก็ถ้าชอบก็ลองคบหาดูอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้คิดว่าจะต้องมองไกลขนาดนั้นแต่คุณเป็นเด็กที่มองความรัก ยาวไกลตั้งแต่เด็กเลยเพราะอะไรครับ
คือคิดว่าการมีแฟนมันเป็นค่อนข้างเรื่องใหญ่อะค่ะ ใช่ถ้าสมมติจะมีทั้งทีถ้ามีเราไม่ดีอะไรเงี้ยก็ไม่ได้อยากมีเหมือนกัน ค่ะ
ก็แล้วก็ดีใจนะที่แบบว่า คุณเป็นคนที่จริงจังกับความรักแล้วก็เห็นคุณค่าของมันแล้วก็รู้สึกว่าเวลามีความรักแล้วคุณอยากจะตั้งใจรักอยากจะทำมันให้ดีที่สุดซึ่งมันเป็นทัศนคติเกี่ยวกับความรักที่ดีมากฉะนั้นวันนี้มาในรายการของเรา ว่าคุณคาดหวังอยากได้ความรักดีๆจากรายการของเราไปก็ขอให้คุณตั้งใจในการเลือกครั้งนี้และขอให้คุณโชคดีได้เจอความรักดีๆนะฮะประจำที่ได้เลยครับ เอาล่ะกูรูครับในเมื่อสาวโสดพร้อมแล้วนะฮะขอให้คุณตั้งตารอให้ดีครับเพราะว่าหนุ่ม3คนพร้อมจบแล้วครับขอเชิญหนุ่มๆมาได้เลยครับ
ถ้าคนไหนโสดได้โปรดส่งเสียงมาหน่อยอย่าให้ฉันคอยได้โปรดมารักฉันที
กูรูครับถึงช่วงเวลาสำคัญนะฮะผมจะถามพวกคุณทีละคนว่าคุณเชียร์ใครกับสาวโสดของเราในค่ำคืนนี้ตัดสินใจดีๆนะครับมาตูมครับเชียร์ใครครับ
ไปขึ้นรถไฟเหาะกันเถอะ เชียร์ฟิล์มครับ
เชียร์คุณฟิล์มครับ เบสเชียร์ใครครับ
หนูก็ชอบเสี่ยงเหมือนกันค่ะ อย่าไปกลัวค่ะ เอาที่ใจเลย
เชียร์คุณฟิล์มครับ พี่นิวเชียร์ใครครับ
ก๊อปปี้ได้นะพี่
แอบเปลี่ยนใจนิดนึงตอนแรกเป็นอีกคนหนึ่งตอนนี้ขอเปลี่ยนมาเป็นฟิล์มครับ
เชียร์คุณฟิล์มครับ
ตั้ม ยกฟิล์มเลยจะได้เหมือนมาตูม
ตั้มเอาไงตั้มเอาไงตั้มเอายังไง
ก๊อปปี้ได้เลยตั้มเข้าใจแหละมันจะต้องคิดเยอะ
ฉีกเลยไหม
เอาเฮ้ย
เชียร์ใครครับ
เต้ยครับ
เชียร์คุณเต้ยครับ อ้าวเดี๋ยวเรามาดูกันว่าผู้ชมในสตูดิโอเชียร์ใครกับสาวโสดในค่ำคืนนี้นะฮะถ้าพร้อมแล้วผลโหวตมาครับ เฮ้ย สูงสุดกลับกลายเป็นคุณเต้ยนะฮะ 49% นะฮะ รองลงมาคุณฟิล์ม 35% และคุณไลออน 16% ด้วยกันหนุ่มๆครับคุณได้ฟังความคิดเห็นของทุกคนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะช่วงเวลาต่อจากนี้ผมจะเปิดโอกาสให้คุณได้เปิดเผยความในใจกับสาวโสดของเราเริ่มต้นจากคุณฟิล์มเชิญครับ
ครับก็ผมอยากจะแก้ต่างเรื่องเจ้าชู้ที่ผมพูดบ่อยๆนะครับผมก็มีความคิดเหมือนกันว่าความเจ้าชู้มันเป็นพื้นฐานของการมีชีวิตคู่แต่ว่าในสังคมที่ผ่านมาหรือว่าเรื่องราวที่ผ่านมามันทำให้รู้ว่าการเจ้าชู้มันเกิดขึ้นได้ง่ายมากครับแล้วที่ผมพูดย้ำบ่อยๆเพราะอยากให้เขามั่นใจว่า ผมไม่เจ้าชู้แน่นอนครับ
โคตรจริงเลยอ่ะ โคตรจริงเลย เรียวมาก
ก็ชีวิตผมความรักก็เป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนกันครับ ที่ผ่านมามันก็เลวร้ายแต่ผมมองว่ามันเป็นประสบการณ์ครับและผมก็ move on แล้ววันนี้ผมก็เปิดโอกาสให้ตัวเองได้ มาเจอรักดีๆครับแล้วก็ ถ้าวันนี้คุณน้ำหอมจะเลือกใครผมก็ยินดีด้วยครับแต่ถ้าเลือกผมผมก็จะดีใจเช่นกันครับ
ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วก็เคารพการตัดสินใจของคุณน้ำหอมนะครับแล้วก็อยากให้ฟังเสียงตัวเองเชื่อในความรู้สึกตัวเองสิ่งที่เราคิด คือเต้แค่อยากจะบอกว่าสิ่งที่เต้พยายามทำทั้งหมดทุกวันนี้ ในวันนี้ที่เกิดขึ้นน่ะก็เป็นความพยายามที่จริงใจของเต้ยแล้วก็ต้องการจะสื่อให้คุณน้ำหอมได้รู้ว่าคือเต้ยเป็นคนที่จริงจังกับอะไรหลายๆอย่างรวมถึงการที่จะมีความรักที่ดีแล้วก็ความรู้สึกที่มอบให้ทั้งหมดมันเป็นของจริงที่เต้ยรู้สึกให้กับคุณน้ำหอมจริงๆครับ
เอาล่ะถึงช่วงเวลาสำคัญแล้วฮะ น้ำหอมครับด้านหน้าคุณมีชายหนุ่มอยู่3ท่านนะฮะในขณะเดียวกันเรามีดอกไม้แค่เพียงช่อเดียวนะฮะหน้าที่ของคุณตอนนี้นำดอกไม้ช่อนี้ไปมอบให้กับชายหนุ่มที่คุณตัดสินใจจะไปเริ่มต้นความรักกับเขา มองตาพวกเขาเยอะถามใจตัวเองนะครับใครกันที่คุณอยากจะไปเริ่มต้นความรักด้วยขอให้โชคดีนะครับ และในหนุ่ม3คนนี้ คุณน้ำหอมจะเลือกใครไปดินเนอร์เชิญเลยครับ
ใช้ใจลูกใช้ใจไม่ต้องรีบใช้ใจเลย เข้าไปใกล้ๆ
ถ้าคนไหนโสดได้โปรดเธอ